ราศีเมษ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนธันวาคมปี 2566 ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณนะคะ ยังโคจรอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ภายใต้ภพมรณะ และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต และก็มีโอกาสนะคะที่จะเจ็บป่วยไม่สบายได้ หลายคนนะคะอาจจะได้เปลี่ยนที่ทำงาน หรืออาจจะได้เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัว และทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลนะคะให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษก็คือ ในวันที่ 1 ธันวาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ได้ย้ายออกจากภพอริ เข้าสู่ราศีตุลในภพปัตตนิ หากก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่เคยมีอุปสรรคปัญหาทางการเงิน เมื่อดาวศุกร์นะคะ ย้ายออกจากภพเสียก็จะทำให้ในเดือนธันวาคมนี้ ดวงการเงินของคุณนะคะจะกลับมาดีขึ้น จะหาเงินได้มากขึ้น หรือมีช่องทางที่จะทำให้เงินทอง และโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น วันที่ 7 ธันวาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนอรินะคะ จะถอยกลับเข้าสู่ราศีพิจิกในภพมรณะ ก็จะเป็นข้อดีนะคะของชาวราศีเมษที่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาที่มีอยู่ให้จบสิ้นไป เมื่อดาวเจ้าเรือนอรินะคะ โคจรเป็นมรณะก็แปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยนะคะ อุปสรรคก็จะหายไปนั่นเอง วันที่ 17 ธันวาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพสุภะ ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคม ชีวิตของคุณนะคะ มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ อาจจะมีความติดขัดอยู่บ้าง แต่พอเมื่อดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายราศีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แห่งความเจริญรุ่งเรือง และคุณก็จะมีแต่ความสมหวังเข้ามา หลายคนคุณจะได้พบโอกาสครั้งใหม่ในชีวิต และก็เป็นโอกาสนะคะที่ดีเกี่ยวกับการงาน หรือว่าความก้าวหน้าในชีวิตของคุณ คุณจะมีโชคดีเข้ามานะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโต หรืออาจจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองได้ วันที่ 26 ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในภพมรณะ ดาวการเงินนะคะ จะโคจรเป็นมรณะในช่วงตอนปลายเดือน ก็อาจจะส่งผลให้คุณมีรายจ่ายเข้ามามากขึ้น และวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรเข้าสู่ราศีธนูในภพสุภะนะคะ ที่หมายถึงความสุขความเจริญ นั่นก็แปลว่าในช่วงสิ้นปีนะคะ ชาวราศีเมษคุณจะได้พบกับความสมหวังความสำเร็จที่คุณตั้งใจไว้ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ ตอนนี้โคจรอยู่ในภพลาภะก็แปลว่าคุณนะคะยังมีความโชคดีเกี่ยวกับการงานเข้ามา เพียงแต่ว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณไปโคจรอยู่ในภพมรณะ ก็อาจส่งผลให้ชาวราศีเมษนะคะ ไม่ค่อยจะโฟกัสเรื่องงานมากนัก ชาวราศีเมษนะคะ ก็จะค่อยฟื้นตัวนะคะ และคุณก็จะกลับมามุ่งมั่นจะกลับมาขยันในเรื่องของการงานอีกครั้งนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน พอดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพสุภะก็จะทำให้ชาวราศีเมษคุณจะมีความสำเร็จทางการงานเข้ามามากขึ้น งานต่างๆนะคะที่คุณทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ก็จะได้รับความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับใครนะคะที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ก็ยื่นใบสมัครรอไว้ได้เลยนะคะ เพราะปลายเดือนธันวาคมไปแล้วนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสำเร็จเข้ามา คุณจะได้งานตามที่ตั้งใจไว้ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ วันที่ 1 ธันวาคมดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ได้ย้ายออกจากภพอรินะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็จะคลี่คลายลงไป จะทำให้การหาเงินหาทองนะคะ ง่ายขึ้น จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น มีเงินหมุนเวียนได้อย่างคล่องมือ หรือหากใครนะคะอยากลงมือทำธุรกิจในช่วงนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ คนที่ทำมาค้าขายนะคะ ก็จะค้าขายดีมีกำไร การเงินของชาวราศีเมษนะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ และบางคนก็อาจจะได้เงินทองมาจากโชคลาภลาภลอยที่มีเข้ามาแบบไม่คาดฝัน เพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณยังมีดาวพระเกตุนะคะ โคจรให้ลาภให้ผลนะคะ อยู่ในเรือนการเงินนะคะ ไปจนถึงสิ้นปี ดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุญกุศลที่คุณสร้างทำก็จะส่งผลให้ในด้านการเงินของคุณจะไม่ลำบากไม่เดือดร้อน ถ้าหากถึงเวลาที่มันติดขัดมีปัญหาก็อาจจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณนะคะผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินไปได้ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ ก็ได้ย้ายมาเล็งลัคนานะคะ ดังนั้นความรักของคุณนะคะจะอยู่ในจุดที่มั่นคงนะคะ คู่ไหนที่มีปัญหาการทะเลาะกันก็จะได้ปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดนะคะจะได้เจอกับความรักที่มั่นคงนะคะ อาจจะได้เจอกันจากช่องทางออนไลน์ หรือจากการเข้าสังคมก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ